อึบ ปาติโท โอ้โห ดูค่ะ เห็ดหนังไก่ อุ้ย ดูขา มาค่ะ มาเก็บเห็ดคลิปที่ 2 กันต่อเลย โอ้โห จะบอกว่า แม่เจ้า โอ้ย ดงเห็ดดำ โอ้ ดงเห็ดดำของแท้ค่ะ ดู โอ้ โพดโพ โพดโพจริงๆ หนึ่งนั่งตัดขาตรงนี้จุดเดียวก็คงจะ <laughs> กินเวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ โอ้โห ดู เดี๋ยวหนึ่งจะพามาเก็บตรงนี้ก่อน โอ้โห เอาตรงไหนก่อนดี อ่ะ นี่ค่ะ นี่ อื้อหือ โอ้โห ไปไว้ด้วยกันค่ะ เดี๋ยว อุ้ย รอยใครเอาขนมมา ถุงขนมมาทิ้งก็ไม่รู้นี่ ว่าจะไม่เก็บ ก็เสียดายค่ะ ดอกใหญ่ อื้อหือ คือเก็บอยู่นี้เสร็จก็ต้องได้กลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวกองไว้ก่อน แล้วค่อยมานั่งตัดขา โอ้โห ดู แม่เจ้า นี่ยังไม่ได้ขึ้นไปตรงที่หนึ่งถ่ายให้ดูเลยนะคะเนี่ย ไหนๆก็มาเก็บตรงนี้แล้ว เอานี่ก่อน โอ้ย ตาย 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 ป๊าด โพดโพ โอ้ย ตาย มันไม่ใช่มีแต่ตรงนั้นนะคะ นี่ มาค่ะ หนึ่งพามุด เดี๋ยว จะมุดไปยังไงไม่ให้เหยียบเห็ด ก็ต้องเก็บก่อน โอ้ นู่นค่ะ โอ้ ขอโทษนะคะ ถ้ากล้องมันส่ายไปส่ายมา นี่ค่ะ ใช้วิชามุด ปาดโถ โอ้โห ดูช่อนี้ค่ะ อึบ ปาติโท โอ้โห ข้างบนอีกค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษนะคะ กล้อง มือเตะ นู่น เดี๋ยวหนึ่งต้องพามุดเข้าไปในป่า ใต้กิ่งนู้น นู่นอีก โอ้ย ตายแล้ว โอ้ my god เดี๋ยว นี่ค่ะ กลุ่มเดียว กลุ่มที่ปีนขึ้นมา โอ้โห มาเก็บตรงนี้ก่อนค่ะ ก่อนจะพาปีนขึ้นข้างบน รอบนี้หนึ่งใส่ถุงมือเก็บนะคะ เพราะว่าเล็บหนึ่งดำมาก <laughs> เก็บเห็ดวันนั้น เล็บดำค่ะ ไปโรงเรียนแล้ว เล็บดำปี๋เลย นี่ มาค่ะ ปีนขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้หนึ่งนั่งตัดขาเห็ดดำ โอ้โห เยอะจริงๆ ค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ ดูค่ะ ดำๆ นั่นนะ แห้ง แห้งค่ะ ไม่ฟื้นเลย ดูขาเขาความอวบ โอ้โห ดูค่ะ ขาเห็ดดำ อะไรจะอวบขนาดนี้ นี่ ที่หนึ่งว่าจะป่าปีนขึ้นมามุด จะขยับตัวแต่ละทีก็ลำบากค่ะ เพราะว่าไอเห็ดดอกเล็กๆเขาก็เยอะ ถ้าขยับไม่ดีก็ทับเขาตายหมด โอ้โห ดู ไหนอะ เดี๋ยวดอกเล็กๆหนึ่งก็จะเหลือไว้ค่ะ เก็บแต่ดอกบานๆ ขาอวบๆก่อน นู้นค่ะ อึ๊บ นอนเก็บแล้วค่ะ สุดเอื้อม อึ๊บ โอ้ย คือ เอื้อมสุดๆ โอ้โห ตรงนี้ นี่หนึ่งพาเดินมาอีกค่ะ โอ้โห เก็บเห็ดไป ท้องร้องไป โอ้ย เห็ดอันนี้มีแต่คนบอกว่าถ้าไปหมกอะค่ะ หมกหรือซุปเนี่ย อร่อยอร่อย หนึ่งพอดีพรุ่งนี้เดี๋ยวน้องเขาจะซุปไปโรงเรียนค่ะ ซุปเห็ด เก็บเห็ดดำกันแล้วก็ซุปไปกิน ยังไม่มีเวลาทำเลยค่ะ ส่วนมากเนี่ยก็ชุบแป้งทอด กินกับน้ำพริก อร่อยเหมือนกันนะคะ ชุบแป้งทอดกรอบ โอ้ ตายตายตาย โอ้ ดูความขาอวบของเห็ดเขา โอ้ ตาย หนึ่งไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร <laughs> ตายค่ะ ตาย <laughs> ตาย ดู รอยเขาเกิด มาเอาที่ขาใหญ่ๆ โอ้ ตาย ปีนี้เห็ดดำเยอะมาก โอ้โห ดูค่ะ ความอวบของขาเขา อึบ ดูค่ะ กลุ่มเดียวที่หนึ่งเก็บ นี่รอยเขาเน่าแล้วนะคะ เอาไม่ได้ โอ้ ดูกลุ่มนี้ขา ความอวบของเขาอวบมากขา โอ้ เห็ดข้างล่างก็เยอะ แต่แห้งค่ะ ดูเขาแห้งค่ะ ไม่ค่อยอวบ แต่ก็เสียดาย อ่ะ เก็บ โอ้โห นี่ ป๊าด เห็ด กลุ่มนี้ค่ะ ดอกบาน นี่ กลุ่มนี้ หนึ่งข้ามมาแล้วค่ะ อีกฝั่ง ข้ามรั้วมา มีแต่เห็ดดำเลยค่ะ ป่านี้ โอ้โห นี่ ดูใต้รั้ว ขาอวบมาก นู่นค่ะ วันก่อนที่หนึ่งเก็บข้างใน วันนี้หนึ่งออกมาข้างนอก เพราะว่าวันนั้นเราไม่ได้มาเก็บตรงนี้กันค่ะ อุ๊ย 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 ขอโทษนะคะ มันเป็นเนินนะคะ เนินลง นี่แหละป่านี้ ถ้านั่งไม่ดีหรือเดินไม่ดีนี่มีสิทธิ์ตะแคงค่ะ กลิ้งกรุกรุลงเลย ดูกลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็ดูในตะกร้าหนึ่ง โอ้โห มีแต่ขาใหญ่ๆ โอ้โห ดูค่ะ เห็ดหนังไก่ อุ้ย ดูขา นี่หนึ่งจะเก็บไปผัดกะเพราค่ะ โอ้ย อดไม่ได้ เห็นแล้วก็อดไม่ได้ค่ะ นี่ ต้องเก็บ โอ้ย นี่เดี๋ยวค่อยมาตัด เดี๋ยวค่อยมาตัดขา แล้วก็ตรงนี้อีกค่ะ ดูค่ะ ดอกใหญ่ๆ ค่ำแล้ว เดี๋ยวหนึ่งเก็บเห็ดหนังไก่เสร็จหนึ่งก็จะกลับ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ริมน้ำตก แล้วก็กลุ่มนี้อีกค่ะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย อันนี้รอยใครตัดไม่รู้ โอ้ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่สวยมากมาก โอ้ มาเก็บเห็ดหนังไก่ก่อนจะออกค่ะ ก่อนออกจากป่า พี่หนึ่งเจอเยอะมากเลยค่ะ คือกำลังโตแล้วมีแต่ เนี่ย ดอกสวยๆ ดูขาเขา อู้ สวยมาก เดี๋ยวหนึ่งจะมาตัดขา นู้นให้ดูตรงนี้ค่ะ นี่ อู้ เห็ดหนังไก่ ว่าจะไม่เก็บก็ นี่ค่ะ เดี๋ยว อุ้ย นี่ นู้นค่ะ ดู ตรงนู้น โอ้ หนูพาเดินเข้าไปเก็บ โอ้โห ดูค่ะ อวบมาก เอาแต่ดอกอวบๆ ก็พอค่ะ นู่นขาวๆ ตรงนู้นก็ใช่นะคะ แต่บาน บานหมดแล้ว อันนี้พอได้อยู่ค่ะ นี่ โอ้โห ดูค่ะ เห็ดหนังไก่ โอ้ย ดอกอลังการมากค่ะ โอ้โห ที่กลุ่มนี้ โอ้โห อันนี้เห็ดหนังไก่ นี่เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าสีเขาจะจางนิดนึง แห้งค่ะ นู่นดู โอ้ เห็ดหนังไก่ขาวๆ อะ ข้างในใช่หมดเลย นี่ในตะกร้าหนึ่ง นี่อีกข้างๆ ตะกร้า นี่ค่ะ หนึ่งตัดขาเห็ดหนังไก่เรียบร้อย เตรียมเอากลับบ้านอย่างเดียวเลยค่ะ ดูค่ะ เห็ดหนังไก่ โอ้โห เห็ดหนังไก่ โอ้โห ดู เอาดอกนี้ดีกว่า นี่ นี่อีกค่ะ คือความใหญ่ โอ้โห ดู นี่ค่ะ เนี่ยเขาเกิดใหญ่มากเหมือนเห็ดอะไรนะ เห็ดผึ้งหวานเลย แต่ไม่ใช่นะคะ นี่เห็ดหนังไก่ จะมีขนใต้ดอกเนี่ยค่ะ ถ้าเขาโตแล้วอะ นี่เห็ดหนังไก่เนี่ยมาเก็บตอนจะออกจากป่าค่ะ เพราะว่าเขาเยอะมาก นี่ อุ้ย ดู นี่ยังอ่อนๆ อยู่เลยนะคะ ดูกลุ่มนี้ โอ้โห เห็ดหนังไก่ สวยมาก นี่ค่ะ หนึ่งออกมานั่งรอแฟน ริมถนน ริมทางแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินลงไป เดี๋ยวแฟนขับรถมารับ เพราะว่ามันไม่มีที่จอดนะคะ ป่าเห็ดไม่มีที่จอด ต้องขับมาส่ง เพราะว่าเขาอยู่ริมถนนนี่ <laughs> ก่อนมานั่งรอแฟนหนึ่งก็เจอเห็ดหนังไก่อีก นี่ค่ะ ดูในตะกร้าหนึ่ง โอ้โห เห็ดผึ้งหวานก็เยอะ หนังไก่นี่หนึ่งเก็บแป๊บเดียวเองนะคะ เพราะเขามีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่หนึ่งจะเอาไปลวกไว้ค่ะ หนังไก่ แล้วก็ใส่ตู้ฟรีซไว้ ส่วนเห็ดดำก็ตากแห้งค่ะ นี่หนึ่งตัดขาแล้วเมื่อกี้นี้ นี่ ดู สวยมาก เห็ดหนังไก่ เยอะค่ะ เห็ดดำก็เยอะ แต่หนึ่งเก็บคนเดียวก็ค่อนข้างจะกลัวนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าค่ำแล้ว ถามว่าค่ำเยอะไหมก็ประมาณสักเกือบ 4 โมงเย็น แต่ว่าจะเงียบค่ะ ในป่าเห็ด นี่ให้ดูอีกรอบ โอ้ยังสวย คลิปนี้ก็น่าจะเจอกันแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ หนึ่งอยากเก็บต่อค่ะ เห็ดดำก็เยอะ แต่ไม่กล้า ไม่กล้าอยู่คนเดียวในป่า ดูค่ะ กลัว ไม่ใช่กลัวอะไรนะ กลัวแบบว่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกกวางมูสพวกอะไรอะพวกสัตว์ต่างๆ ที่เราไม่รู้จัก แฟนก็บอกว่าไม่มีหรอก แต่เราก็กลัวดูค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เอ้ย เห็ดผึ้งขาลาย ก็บานเยอะเนี่ยมีบ้านคนอยู่ ถ้าเราอยู่ริมๆนะคะ จะไม่น่ากลัว แต่ถ้าเข้าไปข้างในลึกๆนะคะ ก็จะน่ากลัวนิดนึง อุ้ย อ้าว หนึ่งเจออันนี้ อุ้ย เห็ดผึ้งขาลาย อุ้ย แต่ว่าอันนี้แล้วค่ะ เน่าแล้วก็ลอยอันนี้กิน ไม่เอา เผื่อเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งว่าเห็ดผึ้งขาลาย เขาจะออกเยอะกว่านี้หรือเปล่า รอดูค่ะ ช่วงนี้แดดดี อาทิตย์หน้าถ้ามีฝนก็อาจจะออกเดี๋ยวจะลองแวะป่าเดิมค่ะ ที่เคยเก็บเยอะๆเลย ก็คลิปนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป นี่ ให้ดูความอลังการของเห็ดหนังไก่ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมติดตามช่องน้องนกด้วยนะคะ นกสิริพีเดเซนค่ะ น้องสาวหนึ่งเอง ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ